รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ว่าว่าลืม
โอ้ย
<laughs>
ก็สวัสดี
โอเคสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
ผม
ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการมือ
มืออาช
มืออาชีพ
อาชีพเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเราทั้งสามคนนะผม
ีพ ค่ะ
khem.monthon ครับ
น้องมุกค่ะ
เติ้ลกันติกรครับ
นะทุกวัน
อังคารค่ะ
เวลา
ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งครับผม
ครับรับชมได้ทางททบห้าครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ช่วงนี้ก็เริ่มเขาเรียกว่าใกล้จะปิดภาคเรียนแล้ว
ใช่ครับพี่เข้ม
หลายๆคนก็อาจจะกำลังอ่านหนังสือสอบโดยเฉพาะพี่พี่ต้องกลับไปอ่านหนังสือเพราะว่าจะต้องสอบ
ใช่แล้ว อ๋ออันนี้สอบของปออะไรมของมหาปริญญาอะไรแบบนี้
ปหกปหกปหก
อันนี้ พี่เข้มกำลังรำลึกความหลังอยู่ครับ
ปหกปหก อ๋อ
คือสมัยนั้น
ย้อนประมาณยี่สิบปีอะไรแบบนี้
เกินไปคือสมัยนั้นถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วง
ครับ
ค่ะ
ของการเรียนเนี่ยช่วงนี้ประมาณปลายเดือน
ใช่แล้ว กุมภา
กุมภาต้นมีนาก็จะเริ่มอ่านหนังสือเพื่อที่จะเตรียมสอบ
ใช่ ใช่ ปิด
ครับผม
สมัยพี่จะเรียกว่าอืมสมัยพี่จะเรียกว่าสอบเอนทรานซ์
summer อืมสำหรับม หกเข้าปริญเข้ามหาวิทยาลัยจะเรียกอินทาน
สมัยเติ้ลสมัยเติ้ลน่ะ
ของของผมนี่หมดเอนทรานซ์ไปแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อ
ใช่หมดไปแล้วครับ
แล้วน้ำมุกล่ะครับ
ก็ของหนูนะคะ ก็สมัยนี้ละกันของหนูเนี่ยก็คือ admission ใช่
admission คือเปลี่ยนระบบการสอบ
ใช่แล้วเป็น admission
การเข้ามหาวิทยาลัย
อืม ค่ะ
แต่อย่างไรก็ดีฝากน้องๆหนูๆแล้วกันนะฮะ
ใช่แล้ว
ครับผม
พยายามตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็ตั้งใจเรียนให้ดีเพราะว่าอนาคต
ค่ะ ใช่แล้วอนาคตของเราเราต้อง
ลำบากตอนนี้นี่จะสบายในอนาคตครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
มันขยันไว้นะเพื่อที่จะได้เข้ามหาวิทยาลัยในคณะที่น้องๆชื่นชอบเออ
อืม ตัวเองใฝ่ฝันใช่แล้ว
ใช่ครับ
จะออกมาจะได้มีการมีงานทำอย่างที่เราตั้งใจไว้
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
นะอย่าลืมนะ กลับไปอ่านหนังสือด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่า
อันอันนี้อันนี้เรียนจบแล้วมั้งคะ
เนี่ย เพิ่งจบหมาดๆเลย
เขาต้องไปเอนทรานเข้าปสามเนี่ย
โอ้นี่เด็กขนาดนั้นเลยครับ
ค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจในรายการกันต่อแล้วกันครับไปเลย
โอเค ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
พบกันเลยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง
ขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมขนมหวาน อาหารอร่อย และของดีเมืองแปดริ้ว ครั้งที่ สิบ ณ บริเวณลานจอดรถบ้านทรายโลก วันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด มีนาคมนี้
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
พอถึงเวลาใกล้สอบเนี่ยพี่ถามถามเติ้ลก่อนละกัน
ค่ะ อืม
ครับผม
เติ้ลวางแผนในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยอย่างไรบ้าง
อ๋ออย่างแรกเลยก็ต้องดูก่อนเลยครับพี่เข้มว่าข้อกากบาทหรือข้อเขียนครับถ้าเกิดว่าข้อกากบาทนี่รู้กันแหมกามั่วไปเลยทีเดียว
อืม อ๋อ
โอ้โห
แสดงว่าไม่ใช้เส้น
เอ้ยล้อเล่นครับพี่เข้มแหมคือเราเราต้องทบทวนครับตั้งแต่ม
เล่นเล่นเล่นของ
สี่ ถึงม หก เลยว่า
อ๋อค่ะ
มีการเรียนการสอนอย่างไรแล้วเรื่องการเก็งข้อสอบสำคัญมากสำคัญมากตรงนี้ครับเราควรที่จะดูทิศทางการออก
อืม อ๋อ เราควรจะ
ใช่
ข้อสอบ
เกรงอาจจะเกรงมือหรือเกรง
เก่งตอนสอบ
คนละเก่งครับผม
อ๋อเกรง
<laughs>
เราควรจะดูครับควรจะดูว่าแนวข้อสอบนี้ในปีที่เราจะสอบนี้จะเป็นยังไงบ้างครับเราจะได้เตรียมตัว
ครับ
อ๋อค่ะจะได้อ่านไปตรงจุด
ถูกครับผม
จะได้ไม่พลาดเลย
ใช่
ใช่แล้วแล้วน้องมุกมีเทคนิคอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ ก่อนสอบเหรอคะมุกก็จะไปแบบเรียนพิเศษอะไรแบบนี้ เรียนพิเศษเตรียมพร้อมไว้ก่อนว่า
ครับ
เออ คนอื่นเขามีการเตรียมตัวยังไงบ้างแบบสมุดแบบก็จดโน้ตไว้อะไรแบบนี้ไว้จำค่ะ
อืม ครับ
แล้วพี่เข้มอะคะก่อนจะไปสอบอะไรแบบนี้
ก่อนจะไปสอบพี่ก็ต้องแวะร้านอาหารก่อน
อ้าวทำไมอะคะ
เพราะก็ก็แวะเพราะมันเป็นทางผ่านได้ก็ต้องแวะร้าน
อ๋
อ๋อ
อาหาร
อ
ก็นึกว่าไป
เพราะว่าบ้านพี่ก็อยู่ในซอยเดียวกันกับร้านอาหารเพื่อที่จะไปเข้าไปเอาหนังสือเพื่อออกมาเตียวเอามาติวมาติวเตอร์กับเพื่อนๆหนังสือพี่ก็มีประมาณสามสิบแปดเล่มก็สูงประมาณนี้แล้วก็หอบขึ้นมาหนังสือครับ
อ๋อ อ๋อ โอเค อืม หนังสือ การ์ตูน
<laughs> หนังสือหนังสือเรียนครับผมก็จะมีหลากหลายวิชาซึ่งส่วนใหญ่พี่จะขอยืมเพื่อนมาเพื่อมาลอกว้ายไม่ใช่
<laughs> หนังสือเรียนโอเคค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เพื่อมาเรียกว่าแลกเปลี่ยน
อ๋อแลกเปลี่ยนความรู้
อืมเรียกว่าติวกัน
ว่าเออตัวเองจดอะไรได้เขาจดอันนี้ได้นะเอออะไรแบบนี้
อืมนะฮะเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
อย่าลอกกันไม่ดีไม่ดีนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นวิธีในการเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าสู่มหาวิทยาลัย
ใช่แล้ว ค่ะ ห้ามลอกเลยโตไปไม่โกง
จ้า ไม่ดีไม่ดีไม่ดีฝากน้องๆไว้ด้วยละกันนะครับ
อืมใช่แล้ว ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ไปพบกับสิ่งที่ดีในรายการกันต่อครับ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อน้อมรำลึกถึงแด่องค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ทรงมีต่อการศึกษาของไทย และในวันที่ หก สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระเทพทรงรับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติทั้ง สิบสอง โรงเรียนทั่วทั้งประเทศไว้ในพระราชูปถัมภ์ ในปัจจุบันโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษมีจำนวนนักเรียน หกร้อยเจ็ดสิบแปด คน ซึ่งมีทั้งนักเรียนประเภทประจำและไปกลับ โดยมีนักเรียนประจำอยู่หอพักร้อยละ เก้าสิบ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษจัดโครงสร้างของหลักสูตรตามหลักสูตรแกนกลางกระทรวงศึกษาธิการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบเอ็ด และโรงเรียนยังเป็นโรงเรียนในโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากลรุ่นที่หนึ่ง ดังนั้นก็มีโครงการที่สำคัญสำคัญของโรงเรียนอาทิเช่น โครงการสืบสานงานพระราชดำริ ในบริเวณโรงเรียนของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์แห่งนี้ มีแหล่งเรียนรู้ ให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าหลายประการอาทิเช่น ห้องคอมพิวเตอร์ แหล่งเรียนรู้ที่เป็นแหล่งทางด้านการเกษตร พืชผักผลไม้ เลี้ยงสัตว์ กิจกรรมสหกรณ์เป็นต้น ซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้มุ่งหวังฝึกทักษะให้กับลูกๆของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ ในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนนั้น โรงเรียนมีกิจกรรม เพิ่มเติมอันได้แก่การจัดกิจกรรมนิทรรศการ Open House เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียน ที่เรียนกลุ่มสาระต่างๆได้นำผลงานได้นำความสามารถของตนเองมาจัดแสดงให้เพื่อนๆนักเรียนและต่างโรงเรียนและชุมชนได้ชื่นชมผลงานของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ นอกจากนี้แล้ว นักเรียนที่มีความสามารถทั้งวิชาการกีฬาดนตรีโรงเรียนก็ดำเนินการส่งนักเรียนเข้าแข่งขันในรายการต่างๆ จากความสำเร็จดังกล่าวนั้นก็ ทำให้โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ เป็นโรงเรียนที่ บุคคลทั่วไป ในจังหวัดและต่างจังหวัดได้ชื่นชม และก็รับทราบถึงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การพัฒนาคุณภาพในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมของลูกๆเราอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้ ทางชุมชนผู้ปกครอง ในต่างจังหวัดส่งนักเรียนมาเรียนต่อที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษแห่งนี้มากขึ้นเป็นประจำทุกปี
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
Speed Master รับจำนำและซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า
ขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมขนมหวาน อาหารอร่อยและของดีเมืองแปดริ้ว ครั้งที่ สิบ ณ บริเวณลานจอดรถบ้านทรายโลก วันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด มีนาคมนี้
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
พี่เข้มคะแล้วชีวิตระหว่างมัธเนี่ยสมัยมัธยมกับมหาลัยเนี่ยต้องปรับตัวยังไงหรือว่าเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างอะคะ
ครับ เปลี่ยนแปลงก็คือเปลี่ยนจากกางเกงขาสั้นเป็นขายาว <laughs> อันคือการแต่งตัวแต่ว่า
ครับผม
เอาเป็นว่า
เรื่องการเรียนใช่ไหม
ใช่เรื่องการเรียนการวางตัวอะไรแบบนี้
เรื่องการเรียนก็คือ อ่าถ้าวิชาต่างๆเนี่ยการเรียนอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่ามัธยมเนี่ยอาจจะต้องเข้าเรียนเป็นเวลาทำกิจกรรมตามที่อาจารย์สั่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการร่วมงาน มี present งาน
อ๋อ
มีเข้ากิจกรรมมีชมรมต่างๆ ซึ่งก็ทำให้เราได้สนุกเพิ่มเติมมากขึ้น แต่ว่าสายการเรียนจะเข้มข้นกว่าเดิม
อ๋อ อ๋อค่ะก็แบบว่าเลือกมันจะตรงกับที่เราต้องการ
เลือกไปเลยโฟกัสไปเลยว่าเราอยากจะเรียนเรื่องอะไร
อ๋อ
ใช่ครับ
เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราพักเบรกเรื่องของการเรียนไว้สักครู่แล้วกันยัง
อืม ใช่แล้ว
ครับผม
มีสิ่งที่น่าสนใจไปติดตามกันเลยครับ
ไปติดตามกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับเอาไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ เห็นยืนตั้งนานแล้วไม่เมื่อยเหรอครับ เอ๊ะทำไมไม่คุยด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอันนี้หุ่นค่ะกระเป๋าอยู่นี่
อ้าวสวัสดีอุ้ยอุ้ยสวัสดีอันนี้หุ่นเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยตายแล้วหลงคุณมาตั้งนาน คุณอะไรเอ่ย
ค่ะคุณเอค่ะ
คุณเอ๋สวัสดีอูนี่ฮะคุณผู้ชมที่ผมบอกจะมาตามหาร้านชุดไทยที่อลังการใหญ่ที่สุดในปัตตภีและก็ของถูกมาก ที่นี่เองร้านคุณเอ๋เสื้อผ้าลายไทยสมัยใหม่ตบมือ คุณเอ๋ขายที่นี่นานยังเอ่ย
นานแล้วค่ะ
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนใจมาขายเสื้อผ้าลายไทยแบบนี้ แล้วแต่งตัวเข้าคอนเซปต์ด้วยนะ
ก็พอดีเราคิดว่าแบบคนมาวัดส่วนมากก็จะเป็นคนที่สูงอายุใช่ไหมคะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเออ มันขายแบบไม่เหมือนใครดี แล้วบางคนอ่ะ
อ๋อ
ทุกคนมีพ่อมีแม่มียาย
จ้าผมก็มี
ใช่ก็คือแบบ
<laughs>
ทุกคนมาเนี่ยต้องนึกถึงคนทางบ้าน
อ๋อ
ก็เลยแบบเออเป็นไอเดียว่าอยากจะขาย
ก็เลยเป็นคอนเซปต์ขายชุดไทย
ใช่แล้วมีความรู้สึกว่าอยากขายกับ ของแบบนี้มากกว่า มันไม่เหมือนใครดี
อืมมีอะไรแนะนำอีกบ้าง
ก็มีเป็นชุดแบบที่แม่ค้าใส่นะคะ
ไปดูได้ไหม
ได้ค่ะมีหลายแบบค่ะ
ไปไปดูดีกว่า โอ้ว้าวแม่เจ้าอลังการล้านแปดเจ็ดย่านน้ำมากคุณผู้ชม อันนี้ก็จะมีเป็นเป็นเสื้อลูกไม้ของ
เนี่ยค่ะ ใช่เป็นลูกไม้
ของ สูงวัยหน่อยคุณแม่คุณพ่อเอ้ยคุณพ่อไม่ได้
ใช่ค่ะสูงวัย
ต้องเป็นคุณคุณป้า คุณตาคุณยาย
ป้าได้
คุณตาเขาไม่ได้ต้องคุณยายคุณย่า
แล้วก็มีเป็นทรงแบบนี้
เป็นกระโปรง
มีหลายไซส์ค่ะทำทุกไซส์เลย
ครับ อ๋อ ก็จะเป็นเป็นลายลูกไม้ต่างๆ
ค่ะ
แต่ว่าจะดีไซน์เออจะเป็นดีไซน์ที่แบบแปลกตาไม่เคยเห็นผ้าถุงแบบนี้
ใช่เป็นทรงสมัยใหม่ทรงเอง
เอาล่ะ เอาฝั่งนี้เป็นอะไรบ้าง
ก็เป็นพวกชุดนอน
ฝั่งนี้เป็นชุดนอน
พวกคุณแม่ พวกแม่บ้าน
ชุดราตร
คุณยายอะไรอย่างเงี้ย
ีก็จะเป็นชุดใหญ่ๆหน่อยคุณผู้ชมนะ ไว้ใส่นอนมีหลากหลายสี ส่วนใหญ่สีสันสดใสหมดเลย
ใช่ แล้วก็จะมีทุกไซส์เลย
ไม่ทุกไซส์เลยนะครับใครที่ตัวใหญ่แค่ไหนก็มีไซส์ให้เลือก
จ้ะ ใช่
นะฮะ จะตัวเล็กก็ใส่ได้ตัวใหญ่ก็ใส่ดีนะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะด้านในด้านในด้านในบ้าง
เนี่ยยังเป็นไทยเลยค่ะ
อ๋อด้านในจะเป็นเซ็ตคอลเลคชันลายไทย
ค่ะใช่
อันนี้ผู้ชายได้ด้วย
ผู้ชายได้ผู้หญิงได้
ผู้ชายได้ก็ใส่ได้เนาะเพราะว่าจะเป็นเสื้อลายไทยไว้ใส่
ค่ะ ใช่ มีแขนแล้วก็อย่างนี้ก็จะเป็นแขนกุด
ออกงาน แขนกุด แขนกุดก็จะเหมาะกับสาวสาวสาวใหญ่วัยรุ่น
อยู่บ้านแบบบางคนแบบไม่ชอบแบบร้อนๆอะไรเงี้ยเขาเขาเลือกแบบแขนกุด
ครับ สาววัยรุ่นตอนปลายอะไรอย่างงี้
ค่ะ
<laughs> ก็จะเหมาะสม
เราไม่อยากขายแพง เพราะเราก็เป็นผู้บริโภคเหมือนกัน
ครับ
เราจะรู้ว่าอ่าสมมุติอะบางคนเนี่ยเขา
อืม
เขาเรียกว่าอะไรล่ะรายได้แต่ละคนไม่เหมือนกันเราขายในราคาที่แบบกลางๆไว้ก่อน
อืม ครับ อืม
แบบแบบคนไหนเห็นราคาคือแบบสามารถซื้อได้ไม่ใช่แบบโหแพงซะจนแบบอุ๊ยซื้อไม่ได้ซื้อไม่ไหวอยากได้แต่ซื้อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะ
ครับ นั่นน่ะสิเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้าวของราคาราคาสูง
และอีกอย่างคือทางวัดอ่ะเขาไม่ได้อ่าไม่ได้ เก็บค่าที่แม่ค้าเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปบวกบวกราคาเหมือนตามที่อื่น
อื มครับ อ๋อก็เท่ากับว่าเรา save ต้นทุนในเรื่องของการขายเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่
คุณผู้ชมที่มาซื้อเสื้อผ้าที่นี่ก็จะได้ราคาย่อมเยาแน่นอน
ค่ะ
เอาละเอาละคุณผู้ชมใครที่ชื่นชอบเสื้อผ้าลายไทยหรือว่าจะซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณยายอะไรแบบนี้ก็มาอุดหนุนได้นะครับร้านอยู่ที่ไหนนะ
วัดสมานรัตนารามค่ะ
ฉะเชิงเทราไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพนี่เองนะครับคุณเอ๋
ค่ะ จ้า
เห็นป้ายแล้วแบบนี้ เห็นเจ้าของร้านแต่งตัวสวยๆแบบนี้นั่นแหละร้านคุณเอ๋นะครับมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับร้านเปิดตั้งแต่
แปดโมง
แปดโมงจนถึงห้าโมงเย็นทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมใครที่สนใจก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันละกันนะครับราคาย่อมเยาไม่แพง
จ้ะ
แม่ค้าสวยด้วยขอบอก <laughs> เอาละขอบคุณคุณเอ๋มากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ร้านเพชรนิธิมณี ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ราคายุติธรรม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ห้า หก หก สาม
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
ค่ะแล้วพี่เติ้ลและพี่เข้มเนี่ยมีวิธีการยังไงคะสำหรับแบบการอ่านหนังสือให้เรามีสมาธิเนี่ยเพราะว่าแบบมันจะมีทั้งเรื่องเพื่อนเรื่องความรักอะไรมาแบบทำให้วุ่นวายอะไรแบบนี้ทำยังไง
ในส่วนนี้ต้องแบ่งเวลาครับน้องมุกต้องแบ่งเวลาโดยสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้เพราะว่าเราต้องโฟกัสที่ว่าเราอยู่ในวัยเรียนนั่นเองเ
ครับ
อ๋อค่ะ
พราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอื่นๆอาจจะต้องพักไว้ก่อนครับในช่วงที่เราจะต้องทำการสอบ
อืม
อืมแต่นี่พี่มีทริคดีๆคือเราควรจะมารับสิ่งดีๆมาประดับสมองของเรา
ครับผม อ๋
อ๋อค่ะ
อย่างเช่นคติธรรมสอนใจดีๆเรื่องของการทำสมาธิอะไรแบบนี้นะ
อ ครับผม
อืมนั่งสมาธิอะไรแบบนี้
ครับ
ครับซึ่งเรามีข้อคิดดีนะครับที่ได้รับความกรุณาเป็นประจำเช่นเคยจากท่านพระครูประหลัดสุวัฒนพรหมจริยคุณ
ค่ะ
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมไหม
พร้อมค่
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปรับสิ่งดีๆกันพร้อมๆกัน
ะ
ไปชมกันเลยครับ
เลยครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายหลายท่านนั้นมักจะสอบถามหรือมาประพฤติปฏิบัติแล้วไม่มีความเข้าใจก็มาสอบถามเกี่ยวเรื่องของการทำสมาธิตรงนี้ก็อยากจะฝากเป็นข้อคิดหรือเป็นประสบการณ์ที่อาตมานั้นได้เคยสัมผัสมากับและอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ความรู้จากหลวงพ่อพุทธฐานิโยซึ่งเป็นอาจารย์ของอาตมาที่เคารพนับถือท่านยิ่ง ซึ่งเรื่องของการทำสมาธิเนี่ยหลายท่านนั้นไปยึดติดที่รูปแบบก็ทำให้การทำสมาธิของเรานั้นเนี่ย ล่าช้าหรือไม่ถูกจริตกับตัวของเราเองฉะนั้นการทำสมาธิถ้าเราอยากให้ถูกจริตของตัวเองเราต้องค้นพบตัวของเราเองให้เจอก่อนว่าบางคนนั้นนั่งเป็นสมาธิได้ง่ายบางคนเดินเป็นสมาธิได้ง่ายบางคนชอบชมนกชมไม้ดูนะทานน้ำไหลก็เป็นสมาธิฉะนั้นจุดตรงนี้เนี่ยก็ค้นพบตัวเองให้เจอก่อนอย่าไปยึดติดที่รูปแบบบางคน ไปฝึกแบบยุบหนอพองหนอบางคนแบบพุทโธบางคนแบบสัมมาอรหังก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาอะไร ฉะนั้นจุดตรงนี้เนี่ย จริงๆแล้วพื้นฐานของการทำสมาธิก็คือการมีสติ ถ้าเราเองนั้นสามารถที่จะดึงสติมาอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันได้ อันนั้นก็หมายความว่าเราไม่ต้องไปภาวนาอะไรก็คือ ถ้าหากว่าเราเดินก็รู้ว่าเดินนั่งก็รู้ว่านั่ง รู้เขียนหนังสือก็รู้ว่าเขียนหนังสือฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการฝึกสมาธิให้มีสติอยู่ในตัวอยู่แล้วเวลาเรานั่งสมาธิสมาธิก็เป็นสมาธิได้ง่ายแต่ถ้าหากว่าเรานั่งสมาธิแล้วเกิดจิตใจฟุ้งซ่าน วิธีเดียวที่จะ ควบคุม หรือมีกุศโลบายในการที่จะแก้ไขได้ก็คือว่าเราก็จงกำหนดรู้ว่าขณะนี้เนี่ยใจนั้นเกิดความวุ่นวายในจิตแต่เราอย่าไปดูว่ามันวุ่นวายเรื่องอะไร อย่าไปดูว่ามันวุ่นวายเรื่องการงานที่ไหน คือเรารู้ว่าจิตใจนั้นกำลังวุ่นวาย ก็กำหนดไว้ว่ารู้อย่างนั้นฉะนั้นสภาพรู้เนี่ยจะเป็นการควบคุม ได้เมื่อจิตนั้นคิดไปถึงที่สุดแล้วเหมือนกับม้าที่กำลังพยศหรือกำลังวิ่งด้วยความรวดเร็วเนี่ยถ้าเราไปลังไปดึง ก็จะทำให้เราตกจากหลังม้าได้แต่ถ้าเราเองนั้นประคับประคองไปเมื่อม้านั้นวิ่งสุดกำลัง สุดท้ายเนี่ยก็จะอ่อนกำลังเราก็จะง่ายต่อการควบคุมลักษณะเดียวกันถ้าใจกำลังเตลิดคิดไปมากเราก็จงรู้ว่าใจนั้นกำลังเตลิดคิดไปมากคือตามรู้อย่างนั้นเมื่อตามรู้อย่างนี้เนี่ยเมื่อสมาธิเกิดขึ้นคอยกำกับอยู่ตลอดเวลานั้นเนี่ยใจที่เตลิดนั้นก็จะหยุดลงได้โดยไม่ยาก ฉะนั้นเมื่อเราอาศัยการฝึกเหมือนกับการล้างม้าพยศเนี่ยหรือการคลองม้าพยศไว้เนี่ยการฝึกสมาธินั้นก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้แล้วก็ไม่เหนื่อยถ้าเรานั้น ฝึกสมาธิไปขณะเดียวกันก็มีความแย้งในจิตว่าอยากจะดึงให้สมาธิมาอยู่ทั้งๆที่จิตนั้นกำลังคิดถึงความวุ่นวายอยากจะเตลิดไปแต่ใจนั้นพยายามจะดึงก็ทำให้เกิดความวุ่นวายเข้าไปใหญ่แล้วก็เกิดความเหนื่อยในการฝึกสมาธิด้วยฉะนั้นวิธีนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่ท่านทั้งหลายนั้นสามารถที่จะลองไปประพฤติปฏิบัติดูอันนี้ตามความที่อาตมานั้นเคยปฏิบัติมาแล้วก็ถ่ายทอดให้โยมนั้นได้ฟังก็ลองคิดพิจารณาแล้วก็ปฏิบัติดูการฟังธรรมะต่างๆนั้นท่านทั้งหลายจงอย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็ยิ่งอย่าเพิ่งปฏิเสธเพราะเรื่องของการฟังธรรมนั้นเนี่ยถ้าเราฟังแล้วเราปฏิเสธเสียเลยเนี่ยเอ่อเราก็ไม่รู้อะไรแต่ถ้าเราเชื่อซะเลยเราก็ไม่รู้ ตั้งแต่ต้นเหตุเหมือนกันฉะนั้นจงฟังแล้วก็จงอย่าเพิ่งเชื่อและอย่าปฏิเสธก็จงฟังแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติก่อนถ้าไม่ดีเราก็จึงไม่เชื่อฉะนั้นจุดข้อตรงนี้เรานั้นจงประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นให้อยู่ในกรอบ ของสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้องการประพฤติปฏิบัติธรรมก็จะก้าวหน้าท่านทั้งหลายนั้นเหมาะอย่างยิ่งในการที่เจริญสมาธิเพื่อให้เกิดสติ ธรรมสำคัญที่อยากจะฝากไว้ก็คือความไม่ประมาททุกครั้งที่อาตมาพูดในช่วงของ พรในช่วงปีใหม่ตรุษจีนสงกรานต์อะไรเนี่ย ก็จะย้ำเรื่องนี้เพราะการเดินทางนั้นสำคัญถ้าทุกคนนั้นประมาท ลุ่มหลงในเรื่องของการดื่มสุรา ก็จะทำให้ขาดสติเมื่อขาดสติแล้วความ อุบัติเหตุนั้นก็จะเกิดขึ้นได้โดยง่ายฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยก็อยากจะฝากไว้ว่าถ้าท่านมีความไม่ประมาทท่านก็จะไม่เป็นอะไร ฉะนั้นในจุดตรงนี้ก็ก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เจริญในที่นี้อาตมาก็ขอให้โยมนั้นเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมด้วย ทางโลกนั้นก็ขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาระปฏิภาณสารสมบัติส่วนในทางธรรมนั้นก็ขอให้เจริญด้วยศีลสมาธิและปัญญาให้ล่วงรู้ในสัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็สิ้นอาสวะกิเลสทั้งหลายในเบื้องหน้าในอนาคตการเบื้องหน้าอันใกล้นี้ทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
ขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมขนมหวานอาหารอร่อยและของดีเมืองแปดริ้วครั้งที่สิบณบริเวณลานจอดรถบ้านทรายโลกวันที่สี่ถึงวันที่แปดมีนาคมนี้
ถ้าถึงเวลาพักผ่อนก็ควรจะพักผ่อนไม่ใช่อ่านหนังสือจนหักโหมจนเราสุขภาพร่างกายแข็งไม่แข็งแรงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย
ใช่ ใช่ ใช่แล้ว
ใช่ครับ
ในอีกไม่กี่วัน
ค่ะ
ครับ
ใช่แล้ว
แล้วนะครับ
ผมพี่เข้ม
ค่ะ
เอาละวันนี้หมดเวลาลงอีกแล้วครับ
อืม
เราทั้งสามคนนะครับผมเข้มมณฑล
และน้องมุกค่ะ
ต้นกันติกรครับ
ลาไปแล้วนะครับกลับมา